ทานผักไหมทานอยู่ครับผม จริงๆวันเนี้ย <laughs> จริงวันเนี้ยที่ผมมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าผมไม่อยากแบบว่าเลิกจากที่เนี่ยดึกแล้วกลับไปไลฟ์เพราะทุกคนจะนอนกันใช่ไหมครับ ผมก็เลยเดี๋ยว
แต่ผมไม่นอน
นอน
อ๋อ
ผมก็เลยไลฟ์ที่นี่ก่อนไปเลย
งงเลยการตอบไลน์กูตีสี่
อ่าใช่แต่มึงก็ตอบกลับเนี่ย
ผมก็งง นี่ก็ตอบเหมือนกันตีสี่
ใช่เหรอ
เออแล้วกูก็ตอบกันตอนดึกๆเหมือนกันแล้วกันก็ตอบกูนึกว่านอนแล้ว
งงกว่านี่ก็ตี 3:30ก็ยังไม่นอน
ตีสี่อะตอนนั้นที่คุยกันอะ
ที่ทักกันไปตอน
ใช้ได้จริงรู้ทั้งข่าว
ตอนเช้าไม่มีพวกเรา
มีใครมาบ้างเหรอคะวันนี้มีมาทุกคนเลยครับผม ทั้งหมดใน M Choice เลย
ทุกคนยกเว้นกันกัน
กูตอบตอนตี 5
เอาแล้วมึงรับพี่อะไรตีห้า
ตี 5นี่คือยังไม่นอน
ใส่บาตร
แล้วกันก็ตอบพี่ด้วย
ของแท้
ของแท้
มันจบแล้วครับนาย
ทุกคนน่ารักมากทุกคนพากัน Happy Birthday คุณลาเต้นะครับ
ไม่อยากเห็นอยากเห็นเฉยอยากเห็น
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีหมูเลยวะ มีหมูไหม
อ้าว
หมู
เดี๋ยวผมอยากจะบอกพี่เบสว่าผมกราบขอโทษพี่เบสมากเลยนะผมเจอพี่เบสมา2 รอบแล้วแต่ผมลืมเอา
ใช่ครับ
art toy มาให้พี่เบสนะครับผมเพราะว่าเกิร์ลแต่ครั้งหน้าจะไม่ลืมนะครับ
ใช่ครับ
ลายเบด
เดี๋ยว
อืมปกติ
ที่หนูฝากให้อ่ะเหรอใช่ครับนี่คุณจูเน่ฝากมาให้
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าผมไม่พลาดแน่นอน
กันไม่เอามาให้ครับจูเน่
ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่ ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่
ครั้งหน้าที่เราเจอกันตอน MV ปล่อยไง
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยตั้งนานเลยนะ
เลยเหรอ
อุ้ย
อีกตั้งนานเลยนะ
เลยเหรอ
อุ้ย
อีกนานเลยนะ
ไม่นาน
รอครึ่งปีเลยป่ะ
ชาติเศษ
อย่างนี้วันที่ประมาณแบบ30ก็ปล่อยแล้วป่ะเอ้ย
นี่ Happy Birthday คุณลาเต้มาเลย
น่า สร้างเรื่องอีกแล้ว
รวมตัวกันแบบนี้แปลว่าใกล้จะมีงานให้เจอใช่ไหมครับ
อืมสาธุ
มีครับมี
สาธุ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 
เป็นมีงานแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้งานเปิด
ไหนว่ากินผัก ผมไม่กินก้านครับ จะกินอยู่ผัก
แหมเมื่อกี้สั่งบะหมี่ไม่เป็ดเอ้ยไม่ผัก <laughs> ไม่เป็ด
บะหมี่ไม่เป็ด บะหมี่ไม่เป็ดก็
ได้เลย
กินแซ่บ
รัน
ใช่กินบะหมี่ต่อเลย จริงผมอิ่มไปตั้งแต่แรกนะครับผมอิ่มตั้งแต่คุณลาเต้ส่งกาแล็กซี่มาเมื่อกี้ครับ นี่ผมกินไว้ผมเสียดาย
ใช้ได้ปะ
ใช่ได้
โตโยต้าของแท้
ของแท้ครับ
คำเล็กๆลูก
ขออร่อยคำโตนะ
นี่มันอร่อยมากเลยนะครับทุกคนอุ้ย ขอบคุณสำหรับแตงโมนะครับ แตงโมใครอ่ะคุณอุ้มอุ้มนะครับขอบคุณนะครับ
ลูกโตโต้หวานๆเลย
แตงโมแตงโมแตงโม
หนังครับชามอีกงานก็แป้งล้วนผมอยากจะบอกว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ทุกคนผมก็เลยแบบ
ปากเลอะปากเลอะ
กินเยอะนิดนึง
ไอ้จับมันหายไปแล้ว
ว่าน่าจะยังเลือกไม่ได้
หรือว่ามันรอวะ
ว่าแต่มึงบอกไปแล้วนี่ว่าเดินกลับมาที่โต๊ะแล้ว
ผมว่าเขาหล่อ คำใหญ่มากลูก วันนี้ทุกคนก็มาร่วม เป็นสักขีพยานในการ
ครับ
วันเกิดของคุณลาเต้นะครับผม วันนี้อาจจะไปเร็วนะครับทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราไป อันนี้กันต่อ
มาถึงก็มาใหม่ดิดึกๆใช่ปะ
ดึกๆครับพี่
4-5 ทุ่ม ก็เสร็จแล้วป่ะจากเลย3 ทุ่ม4 ทุ่ม
ผมว่าต้องไปอันนี้ดิ
บัตรอะบัตร
ใบเสร็จ
อ๋อให้เราโอเค เมื่อวานเป็นไงเดือดปะ
เฮียดูตา เหมือนยังไม่
เพราะว่าอยู่ไม่ใส่แว่นมาวันนี้
ก็เลยใส่
สักแสนเคค่อยไปได้ครับเดี๋ยวแสนเคของผม จาระบี มือนี้ใครจ่ายครับอ๋อไม่มีครับมันมากินข้าวบ้านที่เบสครับ
ไม่มาบ้านเบสไงบ้านห้องกินข้าวบ้านพี่เบส
บ้านที่เบสก็เลยว่ากินฟรีครับผม
คนไทย
เดี๋ยวผมกินของคาวเสร็จเดี๋ยวต่อด้วยของหวาน
ส้มตำแล้วส้มตำปิดเหรอพี่
ไอ้นี่ไปอยู่หน้าร้านส้มตำละ
เกม
ซึ่งว่ะ
วะ
ไม่ไร
อยากดูด้วยเลยอ่ะ
อาหาร
อ๋อ
อาหารบ้านกูอร่อยวะ
อะไรครับ
อาหารบ้านกูอร่อยวะ
โอ้โห
บุฟเฟ่นานาชาติบุฟเฟ่นานาชาติ
ถูกปากมากเลยครับบุกผัก มีทุกชาติเลย
เออ
อะไรอ่ะ กินอะไรกันอ่ะ เฮ้ย
มีแฟนๆจากฟิลิปปินส์แวะเข้ามาทักทายอ๋อสวัสดีครับ
โอ้
น้องงานกินผักแล้วจริงๆนะคะ
โห
<laughs> แต่ก้าน
ไอ้เต้า
อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน
โอ้โห
แล้ววันนี้หลังจาก ที่เราประชุมกันกันจะไปไหนต่อครับ
ไป รับแมวครับ
เน้น
ครับผม
ทุกคนครับแม่กันกันป่วยนะครับให้กำลังใจกันกันได้นะครับ
งั้นอยากเมื่อมึงอยากออกจากวงการวะ
ทำไมวะอ๋อ
เราเลย
มันกินเลยมากหมดชามแล้วจะหมดแล้วครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ไงวะเยอะเหมือนกันเลยมันสองจานอ่ะแล้วก็ติดกันเลย
เออเกิดการกินกันไปได้ไงวะ
เออ
ผมยังไม่กินข้าวเลยพี่วันนี้ แหมดูตัวเองด้วย
เออไม่ต้องพูด
อะไรจานเดียว
One and
จานเดียว
two
จานเดียว
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคไม่เห็นละ
ขอบคุณสำหรับ
อันเนี้ย
สร้อยคอทองคำนะครับคุณน้องอุ้มนะครับขอบคุณนะครับ
แต่ ฟิลเตอร์
ขอบคุณนะครับ
ฟิลเตอร์
ของฟิลเตอร์
สร้อยคอทองคำ
ซีเปีย ซีเปีย
ขอบคุณสิงห์นะครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเถียงเรื่องผมทานผักไม่ทานผักนะครับ ผมว่าผมกินผักได้ ทุกคน
นี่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 
พี่โน้ต เดี๋ยวแม่พี่เบสออกมาด่านะครับ บอกดีเจลดเพลงได้พี่ลดเสียง
เป็นตุเป็นป่าแล้วมึงอะ
คนไทย
เรียบร้อยครับทุกคน
ไป renovate ได้ดีเหมือนกันนะ
อะไรอ๋อเรียกพ่อบ้านเก็บจาน
อันนี้เดินแบบเห็นตรงห้างอะ
เดี๋ยวละ บางโซนดีว่ะ
โอเคเรามาคุยกัน
ไม่แล้วแบบ ตรงมุมข้างๆอะไรเงี้ยดูโป่งขึ้นปะตรงเนี้ย
มันไม่เหมือนเดิมหรอ
เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมไม่เคยมายังวะ
เคยแต่นานนานนานแล้ว
ตอนนี้มาดูนาฬิกาไง
ไม่นานกัน
ต่อด้วยเลยไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อตอนดูนาฬิกามากินนี่ปะ
ไม่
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 มาดูเฉยๆก็ส้มตำอ่ะ
ตอนนั้นไปไหนวะส้มตำปะ
อ่าเออ
ก็รอมึงไงตอนนั้นอะที่เดินรอมึงรอส้มตำ
เออบรรยากาศดีจัง
ไงครับ
ตอนกลางวันดีมากฝั่งนู้นสวยมาก
เท่ใช่วันนี้
แล้วแพนมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยคุณนั่งสบาย
โอ้ผมกู สวัสดีครับ
อ่ะ
ไมโครเซิร์ฟโฮม
ทุกคนผมมีอะไรจะบอก ผมอิ่มมากเลยครับทุกคน
ขนมมะ โรตีเปล่า
โรตีเหรอ
นี่เหรอ
มีด้วยเหรอ
เหมือนเห็นนะ
อร่อย
มีขนมหวานทางนู้น
เชี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
จำหล่อมากลูก ได้ยินนะกันได้ยินอะไรผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงอะไร
ไปกบไปกบนะ
อ๋อ
ไปกบอะ
เมื่อกี้มีกบครับกบ
พี่ไอ้ส่งมา
ถ้าไม่อิ่มก็
เออเมื่อวาน
เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ
2 วัน
จริง
ไปเล่น
เสียงอะไรเมื่อกี้ <laughs> เสียงกบครับผมกบตัวเบอเริ่มเทิม
เวลา
เวลารู้เรียกโคตรร้อน
กินข้าวต้องกินหวาน
แม่งแบบแอร์มันแบบอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วมันก็เป่าไปข้างหน้า
ไม่โดนเราเลย
ผมไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้ ดีแล้ววันนี้ที่เรามาไลฟ์ด้านนอกวันนี้เรา ไม่ได้มีการร้องเพลงกันก็ จะได้ไม่เจ็บคอ
หรือว่า เราไปนั่งซีวิไลป่ะรู้จักซีวิไลป่ะ
มีเวลาเซฟตี้
เอ็มบาสนะ
เออแบบเอ็มบาร์ใช่ข้างบน
อ๋อไปได้พี่
ได้นะ
เสียงดังปะไม่ดัง
ไม่ดังเลยแต่ไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมง ด้วย
น่าจะดึกนะ
5 ทุ่มมั้งตอนนั้น
เหมือนกันเหมือน
เพราะวันนั้นเรายังไปอยู่เลย
ที่เราไปจำบัตร
อ๋อ
ตลาดตรงระเบียงชิว
เออ
เอาดิ
ร้อนเปล่า
รู้ดีแล้วเนี่ย
ๆเฮ้ย closing soon
ฮะกี่โมง
บ้าแต่ตอนนั้นเห็นแบบ4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มยัง
เขาอยู่กันครบ 5 คนดีใจ
หรอ
เออเปิดอยู่เลย
เอ๊ะตะคงตะเกียบยัง
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่า
อ๋อ
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเหรอปิดเหรอ
ทุกคนอยู่ครบนะครับ
งั้นแสดงว่าก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่บ้านพี่เบสใหญ่มาก
ตกแต่งเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ
บ้านเสียบ้านเสีย
ครบ5ก็ร้องเพลงใหม่ไปเลยไม่ได้
ครับ
ตึงชึบปั๊บตาละปั๊บ
ขนาดนี้ก็ร้องเถอะ
เออ ไม่เป็นไรพี่ผม spoil หมดแล้ว
อ่ะทั้งท่อนเลยเหรอ
บ้านพี่เบสเก้าอี้เยอะเกินค่ะ บ้านพี่เบสเขาแขกเขาวนเวียนมาเยอะครับก็เลย
หรือว่าอันนี้ล่ะ
มีรับแขก
มาเป็นเวฟเลย
มึงเอางี้ดิ
อ๋อขอโทษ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 
ทำไม
ทุกคนครับ
บ้านพี่เบสที่เคย
ถ้าจะทำขนาดนี้
กดเล่นไปเลยดีกว่า
เหลือแค่กดเล่นอ่ะ
ทุกคนครับ
แชร์ MV ได้เลยไหมล่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
spoil สุดๆ
เพลงอะไรนะ
กดเล่นเลยค่ะปล่อยเพลงเลยปล่อยเพลงเลยอันนี้ให้กดสัญญาไม่บอกใคร
นี่ครับกดเลยครับ
แน่อ๋อปิดเสียงไว้ปิดเสียงไว้
อันแน่
ไอเราก็ลุ้นตั้งนาน ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับผม
สักพักนี้หลุดตลกเลย
สักพักไฟหลุด
กดเลยโอน500
อ๋อ ใช่
มากูเองพี่
เฮ้ย500เหรอ
ขอพันนี้ละ
เออ600กัน600กัน
พอกล้องถึงไม้ละคิดหนัก เตรียมแท็กพี่ก้องอย่าเลยพี่ก้องอยู่เกาหลีไหม
ไปกองอยู่
กลับแล้ว
เซนเวิลด์
อ้าวเหรอ ได้1,000ไปเลย
อ่ะให้กันกันกด
คนละ200
เอาเลย
โอ้ยตกใจหมดเลย
ไม่ใช่มึงคนเดียวด้วยกูด้วยกูฮะ
เดี๋ยวโอนให้เอิร์ธเอา ไม่ต้อง1,000แล้วไปแต่500แล้ว
สรุปพี่ก้องอยู่ในไลฟ์นะ
คนละ200นะคนละ200
เพราะมากเดี๋ยว นี่กันมาไว ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
พวกเธออย่ามาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับแก๊งนี้นะ
อ๋อ
เอาจริงนะ
เอาหมดนะ
หมดอ่ะ
ทุกเม็ดนะ
เอาหมดนะเอาทุกเม็ดนะ
เห็นพูดเล่นเนี่ยจริงนะ
เอาจริง
เปิด QR แล้วนะ
เออ ใครบอกจะโอนจะโอนไลฟ์ที่แล้วอ่ะจำได้นะ
แคปไว้หมดนะ
จริงจังเลย
เป็นมิตรมาก
มิจฉาชีพ
มิกจี้มิกจี้
มาแบบเป็นมิตรมากศิลปินหรือมิจฉา <laughs> อยู่กันแบบมิตรสุดๆมิตรของแท้วันนี้
มิจฉาชีพที่เล่นดนตรีได้นิดหน่อย
วันนี้เมาแล้วอยากดูอาจจะดูกันไม่จบไม่เป็นไรครับผม take care นะครับดูแลตัวเองนะครับ
โห เร็วอยู่ <laughs> เร็วอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห สองทุ่มเองนะ
เพิ่ง 2 ทุ่มเอง
เคเนี่ย
เอาเลยเหรอ
นะครับผม
เอาเลยเหรอ
เร็วเร็วอยู่เหมือนกันนะ
นี่คุณอยู่อาเคหรือเปล่า
เพิ่ง 2 ทุ่มเอง
เร็วอยู่เหมือนกันนะ
มาทิ้งเลขเลยพร้อมให้ <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ขับรถกลับบ้านได้ครับขับขี่ปลอดภัยนะครับผม แต่มีรถไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะที่นั่งวินออกมา ใช่ไหมพี่เอิร์ธวันนี้ขับรถมา
หมายถึงวินไม่เยอะ
ครับขับรถมาครับ
วันนี้รถเยอะไหมพี่
ไม่เยอะเลยวันนี้มันวันหยุดไง
ไม่ใช่วันนี้เงียบเนาะ
มันยังหยุดอยู่
พร้อมแคปส่งพี่ก้องค่ะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผม ต้องไปละ
ไม่เหรอ
อยู่กับ
ช็อตจัดอะ
เพื่อนๆไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผม
ให้เพื่อนกินข้าวก่อนไงมันก็คุยไปก่อน
เอาเผื่อเพื่อนอยากพูดอะไร
แม่งเอ้ย
เพื่อนอร่อยไหมเพื่อน เพื่อนอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ กินข้าวกันหรือยังอ่ะ เสียงเป็นไรก่อน คันนี้นะครับ ใครเล่นน้ำก็อย่าลืม
เป็นเผื่อด้วย
เล่นเผื่อด้วย
เพราะว่า
เพราะว่า
<laughs> อะไร พูดตามกูทำไมเนี่ย
นี่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เล่นไปเยอะแล้ว
อย่าลืมอาบน้ำถูบู่ด้วยกลับบ้านเพราะว่า
ถูบู
ถูสบู่ด้วย
สับอะไรวะเนี่ยถูบูด้วย
อาบน้ำถูบู่ด้วยเพราะว่าน้ำข้างนอกก็คือ บางคนออกไปเล่นแล้วแบบผื่นขึ้นก็มี
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาความสะอาดร่างกายตัวเอง
ครับใช่ครับ
<laughs> มีคนหนึ่งมีแต่คนงงถูบู่อ่ะ
ถูสบู่ครับผม
ถูสบู่ถูสบู่ครับครับครับ
ครับพี่นุ้งมีอะไรพูดไหมครับ ครับไปต่อที่พี่เบสครับ
ครับก็ใครเมาแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม
ดีครับ บอกอะไร
สงกรานต์นี้ฝากอะไรถึงคนที่เล่นสงกรานต์ปีนี้
สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกสนานครับเมาไม่ขับนะครับ เท่านี้พอ
พอไหมอืม
อ่า
ไปเอิร์ธ ฮะ ขอพูดอะไรกันอ่ะ
อวยพร
อวยพรอ๋อขอให้เป็นวันปีใหม่ของทุกคนนะครับที่ดีมากๆแล้ว
อวยพร
Yeah.
ก็ในทุกๆปีต่อๆไปนะครับผม
โอ้โหจบดี
เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วย
ครับ
น้องก็ถามพี่เอิร์ธคุยกับใครอ่ะ
ครับผม
คุยกับพ่อพี่เบส
ของดี
เราไหวซะด้วยเนี่ย
ครับผมก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับผม เมื่อเช้าอ่านข่าวมานะว่า สงกรานต์ปีนี้คนติดโควิดเยอะมากก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลเรื่องสุขภาพเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีงาน
โชกอะโชกอะ
ต้องเปิดเทอมนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันด้วยเรามีงานต้องทำอยู่นะครับขอบคุณสำหรับนกกระดาษด้วยนะครับผมคุณแพรนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับถ้าดึกๆอาจจะมาหรือไม่เดี๋ยวผม ถ้าผมมาก็จะเห็นผมนะครับผมถ้าผมไม่มาก็ผมก็น่าจะไม่มานะครับ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผม
แล้วจ่ายไปด้วยไหม
ไปด้วยครับผม
อ้าว
เดี๋ยวตุย
นึกว่าฝากไว้ตรงนี้
ครับผมไปเร็วจังเดี๋ยวผมมี ไปคุยงานกับเพื่อนก่อนครับผม
อ่า ตะกุกตะกักอ่ะ
แต่จำยังกินไม่เสร็จเลยนะ
งานอะไรวะ
พี่เบียร์หยุดช็อตดิ เดี๋ยวผมกลับมามั้งเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับผมบ๊ายบายนะครับผมวันนี้
วันนี้จะได้ลงไหมเนี่ยไลฟ์
ไม่หายคิดถึงก่อนเดี๋ยวคนแบบถามหาว่าหายไปไหน
ทรงเดียวกับเอิร์ธเลยเหรอเดี๋ยววันนี้ของพี่แล้วก็แบบตอนที่พูดอะตี 3ลงจริงอะตี 4ตี 4ครึ่ง
เกินว่าจะลงตั้งแต่ตี
เกิน
3อะก่อนจะได้ลง
เดี๋ยวเที่ยงคืนลงนะตี 3นะเดี๋ยวลงแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปก่อนแล้ว
เยอะจัด
ครับผมไว้เจอกันนะครับทุกคน
เหลืออ่านเมนอีกอ่าน
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
อันนี้คือมึงก็ไลฟ์เนี่ยมึงแบบ bye bye ตั้งแต่5 โมงแล้วมั้ยเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับ
นั่งมอไซค์มาไลฟ์มาด้วย
ฝันดีนะครับอย่าเพิ่งบอกฝันดีครับผมเผื่อผมมาตอนกลางคืนอีกนะครับเผื่อไว้ผมบอกไว้เฉย
กันไม่มาเดี๋ยวเบสมาแทน
บ๊ายบายครับ
เรียกมากันแชร์
เบสมากันแชร์ก่อน
ไม่ได้ไปหรอกวันนี้ ไลฟ์ตอนตี 3ก็ได้ค่ะได้ครับเดี๋ยวผมดูอีกแล้วว่าผมมีแรงเหลือหรือเปล่า ไปกี่โมง <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
แฟนคลับต้องไล่แทน
บ๊ายบายนะครับจะกดจบตอนนี้นะครับจะกดแล้วนะครับ โอเคสกิดด้วย
ก็มึงก็กดอ่านแล้วมึงอ่านเนื้อก่อนไปอ่านเนื้อก่อน
นี่เหลือแค่กดนะครับ save สายตาพี่2
สาม
1ไปนะครับตี 3ตื่นพอดีโอเคครับตื่นมาดูพอดีนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวญาติที่เบสด่าบ๊ายบายครับ